สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องอั๋นบ้านนอกอีกแล้วครับผมนะครับ วันนี้ได้ยินข่าวว่าพี่โอเล่เพิ่นได้บักแซวมาฝากนะครับ เพิ่นกำลังจอดรถอยู่นะครับ ก็เลยเปิดคลิปถ่าเพิ่นนะครับ เพิ่นกำลังย่างมานะครับ <laughs> ก็เลยเปิดคลิปรอเพิ่นจักคราวนะครับ
อ้าว อัน
อ้าว เพิ่นมาพอดีนะครับ ใส่บักแซว
สวัสดีครับ นี่บักแซว
แต่แจ่วมาอยู่บ่นี่
แจ่วบ่ นี่ แจ่วพริกป่น
เอาแจ่วพริกป่น นึกว่าเฮ็ดแจ่วปลาแดกมา
บ่ มันบ่เข้า มันก็เข้าอยู่ แต่ว่ามันเนี่ย มันกบนี่นะ พริกป่นมันแซ่บกว่า
เอาแซวไปได้กินอยู่นี่
มาเบิ่งเนื้อบางใหญ่นี่
โอ้ มันใหญ่อยู่ครับ
เห็นบ่ สดๆ เลย
เอากินตอนเที่ยงเนาะ
ตอนเที่ยงเนี่ย
โอเคครับผม พอได้พี่โอเล่บ่าวบ้านนาเพิ่นได้บักแซวมาฝากนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวจะกินนำกันนะครับเนาะ
โอเล่บ่าวบ้านนาครับ
ไปครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมตอนกิน
ไปกินบักแซวนำกันครับ ตอนเที่ยงบ่
มาครับ เฮาก็ได้เวลากินเนาะ
ใช่ครับ ได้เวลาแล้วครับ เที่ยงแล้ว
วันนี้เฮาได้หยังมาเพิ่ม ได้บักสีดา
สีดาครับ วันนี้สีดามาพร้อมครับ
สองหน่วย 30 กว่าบาท ถ้ามาซื้อ
ไร่เมล็ดบ่
โอ้โห คือแพงมื้อนี้เนาะ มาครับ
มาครับ มา
ที่เด็ด เวลากินนำกัน
มาครับ
มากินหาเจ้า
แซ่บครับ
อย่ามาไก่มีดไปเด้อ มีดก็แหลมแหลม สีดามันเป็นตาหวานอยู่นี่
เนาะ ครับ นี่ครับ ล้างมาแล้วครับ นี่ครับผม พริกป่นครับ แจ่วพริกป่นเนาะ
นั่นซ้อนสดนั่น
สดดี
เอาบ้าง ลงเห็นเจ้านั่นเลยตี้ ฝีมือได้บัดนี้ เห็นว่าบ่ปากก็อยากเลย เอ้ย ที่เอาหวาน
หวานเหรอ ต้องแซ่บแซ่บ
เจ้า เจ้าดองไว้หลายอยู่บ่
ดองอยู่มาสอบหนึ่ง ดองไว้หลายครับ ดองมาสอบหนึ่งครับ แม่เพิ่นดองไว้อยู่ครับ ครับ
ดองในสอบอะนะ
อ๋อ เพิ่นเก็บมาหมู่บ้านสอบหนึ่ง อยู่หน้าครับ ต้นอยู่หน้านะครับ ที่ถ่ายเบิ่งรอบที่แล้วครับผม เก็บเช่าตัวของโอเล่บ่าวบ้านนานะครับเนาะ กินบักแซว นี่ครับ ต้นมันที่ผมกินมารอบที่แล้ว มันใหญ่ๆ ที่
ต้นมันหรือต้นบักแซว
บักแซวครับ
มากินกัน
มา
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 มาเลย
แซ่บบ่
แซ่บ มา มาด้วยกันเลย
แซ่บบ่
มา
เอาเลยก็ได้ กินเลย
แซ่บบ่
นี่ครับ น้องไส้ น้องเตปิน
กินดีๆ
แจมครับ มาแจม
ชุดไม่เปื้อนหรอก
ชุดไม่เปื้อนหรอกนะ
เดี๋ยวให้เด็กซักให้ไป
ไม่มี
เออ
แซ่บๆเคยกินไหมลูกแซว
ไม่เคยครับ
ที่มันดองไงตามรถเข็นน่ะ ทานไหมยัง
อ๋อ เคยเห็นอยู่แต่ไม่เคยกิน
ไม่ได้ แต่ว่า เราไม่ดองมันสดๆเลย
น้องเป็นคนภาคกลางนะครับน้องเว้าอีสานไม่ได้แต่น้องเริ่มจะฟังได้แล้วนะครับ
อืม
อยู่
เนื่องจากมีคนนินทาน้องบ่อยน้องก็เลยแบบไปศึกษามานะครับ
อืมน้องอยู่นี่มากี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วเปลี่ยน
น้องมาอยู่อุบล
นี่บนกี่ปี
เข้า
โดนแล้วบ่
เข้าปีที่6แล้ว
คุณบอกแล้ว
น้องมาอยู่อุบลโดนเติบแล้วนะครับ
นอนเตียงแล้วเหรอ
นานแล้ว
เออนานแล้วเห็นว่าลืมไม่ลืมไม่ลืม
เออ นึกว่าสิเลือกบ้านเกิดนะ
มีกิน
บอกว่าให้ซื้อบ้านอยู่นี่ซื้อบ้านอยู่นี่
อืมบอกว่าเหนือยังว่าเหนืออะไรว่าไม่เป็นเลยคนเหนืออะไรพูดเหนือไม่เป็น
ไม่เป็น
อืม
ตะลิงปิงต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เออ
มันจริงใช่ไหม
ลูกนี้อร่อย ใช่ปะ
อืม
ลูกนี้อร่อย
ไม่เป็นที่จะไม่ให้กิน
ลูกนี้อร่อยนี่มันกรอบเนี่ย
กินดู แซว แจ่ว อืม
อืม มันฝาดนิดนึง
ไง ไปไหม
อืม
อือหือคือ
จี๊ดเลย
อือหือต้มปากเปรี้ยวนิด
นะ ลูกนี้อร่อยนี่ ลูกนี้แซ่บ อืม
อร่อย
ติดฟันเลย
เออ
เนื้อเยอะไหม เนื้อมันเยอะดีลูกมันใหญ่
อืม
แต่มัน ใหญ่กว่านี้ป่ะหรือต้องประมาณนี้
สุดแล้ว
เอาเหรอ
อืม
มันแล้วแต่ต้นนะ
อ่ะปิดนะ
เอาแล้วกินเลย
ต้องใส่เยอะๆเลย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
มาครับพี่แจ็ค
มามาครับมาพี่แจ็คมา
โอ้เอาเลยเอาเลย
มาแซมกันมา
มา มาจะเข้ามา
มามา
นี่มันแซ่บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว เอาเลยครับ
อุ้ยโทษ
ถ่ายวิดีโอ
อ๋อโอ้แซ่บๆครับ
นั่งเหี่ย
อู้
แจ็คมาเหนียวแซวเนี่ย
อ่ะน้องก่อน
มาก่อน
ครับ
ถ้ากินกับเขากล้องนั่ง
ใครกินก่อนเลย
อืมครับ
นี่ครับนี่พี่แจ็คนะครับพี่แจ็คคนหล่อ
ครับผม โอ้ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องดู
โอ้แซ่บหลายๆแต่บักซีดาก็นุ่มดีนะ
นวลอะไรจะเสียบมันจะกรอบมัน
อืมยังหมดแซวเลยคุย
อืม เอามาลองครับมันจะแซ่บ
แซวเลย แม่นครับแดงกับแซ่บไอ้มันดองกับแซ่บเพื่อน
ขอบคุณหลายๆนะ
ครับผมเอาอีกไอ้ พ่อเหรอ
อ่าเดี๋ยวมา
เสื้อนี้ครับเนี่ย
อืม แน่นอนเลยเนี่ยสุดยอดเลย
แซ่บมันไปยี้หน้ายี้ตาจังไหน
ว่าแม่น มันแบบมันจี๊ดเลยนะ
โอ้ย สวงเลย
มันได้แตกครับจากห่วงนอนแห้งๆครับ หลังจากกินของมาเนาะ
เออ มากินสม
กินสดมันซื้อจอดนะครับ
เขากินเขาก่อนสมไข่อยู่
มันจะหอม
ถ้ากินสมก่อนนี่โอ้ยเก็บท้อง
โอ้เจียว
คุยครับนี้
สดด้วย
ฮะ ส่วนเขากินผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ เพราะว่า
ช่วงนี้มันแซวนะ
สองเขายังบ่ผ่านเนาะกับประกาศลงทุนหลายเด้
แม่
มันสิขาดทุน
ก็ว่าแหละครับโอ้ช่องใหม่นะครับเนาะ
เลยกับฝาก เบิ่งคลิป
นะครับเนาะ
เน้นๆเนาะเบิ่งคลิปแล้วแม่นะครับ
ครับผม
เปิด
ไปแล้วเป็นกำลังใจให้น้องนะครับเด้อ
เปิดทีมไว้ก็ได้นะครับ
แม่นครับ น้องเฮ็ดใหม่จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
เพื่อเอาผ่าน4,000 ชั่วโมงเขาจะหาแนวแซ่บๆมาให้
แม่น
สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นถ้าเป็นห้องผ้าพาน4,000 ชั่วโมงนี่ ถ้าไปคุณมันบ่ พี่น้องไปเมืองลาวบ่ไปบ่ มันมา4,000 ชั่วโมง
เดินต่างประเทศบ่
อืม
ต่างประเทศ ต่างประเทศเขาไปแต่ไกลสุดเต็มที่ก็ลาวนี่ล่ะ
อืมหลวงพระบางนะครับนะ
ไปไกลกว่านี้ก็บ่มีเงินไป
อืม
บ่มีค่าเครื่องบิน
บ่เข้าผ่าน4,000 ชั่วโมงก่อนนะ ขอกำลังใจจาก
จะตื่นแล้วบ่
นะ
เจะฝันแล้วบ่
ให้กำลังฝันก่อน
เออฝันนำกันเนี่ยนะ
ฝันนำกันนี่นะคนเราที่ความฝันเนี่ย นั่นนะครับ เฮาเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดดีที่สุดแล้วครับ มันไม่ดีเลยเนาะว่าแม่นเด้
เขาก็เฮ็ด เขาก็อยากผ่านเขาก็อยากผ่านเร็วอยู่แต่ว่าเขาก็มีการงาน
นั่นแหละ
ที่ต้องเฮ็ดเนาะเขาก็
แม่นครับ
เวลาว่างเขาก็
อีกส่วนหนึ่งก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนี่แหละครับผมจากพี่น้อง
ขอกำลังใจจากพี่จากน้อง
เนาะ
เพราะว่าเขาเฮ็ดส่วนมากก็มีแต่เวลาว่างเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่า คือตอนพักเที่ยงกันนี่ ถ้าสิเฮ็ดในเวลางานมันก็บ่คือนะครับก็เกรงใจเพิ่นนะครับเนาะเพราะว่าเขาก็ กินเงินเดือนเพิ่นนะครับเนาะ
อืมทำยังไง นั่น นี่ครับ แซว
ว่าสิไปนอนมัน ส่วงเลยบัดนี้
อืม
กินข้าวอิ่มๆมาเที่ยงว่าสินอน
แซ่บ ผมเริ่มไปกินทั้งต้นนะผมเริ่มตีร่างกายกินทั้งต้นนะ
เอาปะ
กินอย่างง่ายฮักไปเลยนะ
งานหากันงี้ ต้นเจ้ามันอยู่ข้างสาไข่อยู่
สาพอดีตกสาพอดีครับ
ถ้าบ่มีสาน้ำตีมันสิ แขนหักนี่รูปเลยนี่ บ่คุ้มค่าถ่ายคลิปเลยนี่
มุขุมคาแล้ว อันไหนเรามีต้นไม้แบบต้องไปกิน มันกลางสระพอดีนะตีร่างกายลงหันเลยอาบน้ำห้องคุย มีตายไปแล้ว
เอาคัก
ได้ปะ กรอบ
สู่เขาสู่เขา บ้านเฮามันแรง
มันแรงนะ แซ่บๆครับกับแจ่วครับ คนไทย
กินหลายแซ่บหลาย กินหน่อยแซ่บหน่อย
เบิร์ดสวยแล้วเขาเดี๋ยว เหมือนมันหลายเนาะ
อืม
นุ่ม
นุ่มมันละมุนในปาก
กลมๆนิดนึงครับเนาะ
อืม
เปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ
อ่า
เอาได้กับเจียวนะครับ
เขาก็ดีแฮง
เดี๋ยวเฮ็ดเป็นถ้วยตักเจียวกัน นี่เดี๋ยว
อืม บักแซวภาษากลางเขาเอิ้นหยังก่อนนะ
ลูกแซวครับ
มันลูกคนเอิ้นลูกคนบ่บัดนี้ ลูกแซว
เอาลูกแซว มันเราเป็นเขาตัวรถเข็นเห็นไหม
ฮะ
ลูกแซวดองครับป่ะ
อืม
ส่วนมากเขาจะไปดองครับเนาะ
อืมแม่นส่วนมากเขาเอาไปดองเนาะ
ไปดองครับตามรถเข็นครับมีขายร้านกับร้านของไอ้ขายผลไม้ดอง
แม่น
จะมีครับไปดอง
แม่น ถ้ากินสดๆนี่ส่วนมากมันสิหลายอยู่ทางอีสานบ้านเราเนาะ
แม่นครับ
มันสิเป็นต้นมันหลาย
คนอีสานเขากินสดกันส่วนมาก แต่ถ้าเดินเพิ่นไม่ค่อยรู้หรอก
อืมโอ้ยสิได้เวลาเฮ็ดงานแล้วตัวนี้
มาบ่ไปสั่นนะเอาจะครับ
ไปสิได้ลาจากพี่จากน้องแล้วเด้อครับที่นี่
ครับ
จั่งใดก็
ได้เนาะ
ฝากเป็นกำลังใจเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง อั๋นบ้านนอกแหน่เด้อครับเด้อกับช่อง
โอเล่บอบันหน้าครับผมขอฝากกันด้วยครับ
ต่าง ต่างคนต่างเฮ็ดช่องใหม่เนาะเพราะว่าก็
แม่นครับเป็นช่องไม้ครับ
อยากขอกำลังใจกับ ท่านผู้ชมนี่ล่ะเพราะ
นี่แหละครับก็ขอตั้งใจจากพี่จากน้องเลยละอ๋อ
แม่น
มันไกลครับ
เป้าหมายเราก็ 4,000 ชั่วโมงเนาะ
อีกไกลครับ
ให้ผ่านก่อนเด้อเราก็เฮ็ดไปเรื่อยเพราะว่าเรามีงานประจำเนาะเพราะว่าเราก็เฮ็ดเวลาว่าง
แล้วนี่ครับ แม่นครับ
ครับผมจั่งใดก็ ผมสองคนขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย